สวัสดีค่ะวันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย68นะคะลูกค้าวันนี้นะคะแหม่มจะพามาพบกับรถคันนี้เลย Toyota นะคะ Yaris นะคะ Ativ ค่ะ 1.2 E ปี 2017 นะคะราคาเพชรยนต์ขายอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะลูกค้าแหม่มบอกเลยรถคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะไมล์แค่ 75,000 เท่านั้นนะคะลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดภายในและภายนอกค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ รถคันนี้นะคะลูกค้าก็จะเป็น body สีขาวนะคะลูกค้านี่เลยออกแบบนะคะมาในโฉมปัจจุบันแล้วนะคะรถคันนี้นะคะลูกค้าสเกิร์ตของเขาตกแต่งด้วยสเกิร์ตสวยงามมากๆนะคะลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้านะคะลูกค้ามีตราสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะในส่วนของไฟนะคะลูกค้าไฟเราจะได้ไฟเป็นไฟ multi-reflector นะคะลูกค้าในส่วนของยางใช้กันยาวๆไปเลยปี 2020 นะคะและแม็กแท้จากโรงงานนะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกระจกเลี้ยวกันบ้างนะคะลูกค้าในกระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะกระจกมองข้างเนาะนะคะในส่วนของที่จับนะคะลูกค้ารถคันนี้ก็เป็นมีที่จับสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะลูกค้า รถคันนี้แหม่มบอกเลยไมล์น้อยมากๆนะคะ 75,000 กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้ารถเรานะคะบอกเลยพร้อมใช้งานนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟนะไฟของเขาจะได้ไฟนะคะ LED นะคะลูกค้าและยังไม่พอรถคันนี้ยังให้เซ็นเซอร์ของลูกค้าให้เซ็นเซอร์มาอีก2จุดนะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดนะคะภายในรถนะคะลูกค้าเดี๋ยวตามแหม่มมาเลยค่ะ เรามาดูนะคะรายละเอียดภายในรถนะคะก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะลูกค้า เดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆเลยพวงมาลัยของเขาจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะลูกค้า เบาะก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะลูกค้ามีตัดกันนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรเป็นคล้ายๆกำมะหยี่นะคะอันนี้ตัดด้วยสายเป็น สีฟ้าสลับกับสีดำนะคะในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้ามาพร้อมกับนี่เลย USB พร้อมนะคะแอร์แบ็กคู่หน้า2ใบนะคะลูกค้า เดี๋ยวนะคะแหม่มจะพามาดูในส่วนของถึงของผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะตามแหม่มมาเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันนะคะลูกค้าภายในของเขานะคะดูกว้างขวางนะคะถึงจะเป็น Yaris Ativ นะคะเป็นเครื่อง 1.2 นะคะในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะลูกค้ามีที่คาดแบบอย่างที่แหม่มแจ้งให้ลูกค้าทราบเลยมีลูกเล่นนะคะลูกค้า แล้วก็มีนะคะนี่เลยมีพรมให้เราเรียบร้อยนะคะลูกค้าเดี๋ยวนะคะแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดนะคะในส่วนของนะคะลูกค้าที่เก็บสัมภาระกันดีกว่าค่ะ เรามาดูนะคะที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะมันบอกเลยที่เก็บสัมภาระของเขานะคะมีพื้นที่ใช้สอยกว้างนะคะลูกค้าอ่ะเดี๋ยวแหม่มดูซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะลูกค้าที่เก็บสัมภาระของเขานะคะมีนี่แหม่มจะให้ดูใกล้ๆนะ ของเขานะรถคันนี้ถึงจะเป็นเครื่อง 1.2 นะคะแต่ที่เก็บสัมภาระของเขากว้างมากๆนะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าข้างในของเขามีอะไรบ้างนี่เลยอ้าวในส่วนของยางนะคะตอนนี้ยังไม่มีนะคะลูกค้าเดี๋ยวเราเอามาเสริมให้นะคะแล้วก็ในส่วนของแม่แรงถุงเครื่องมือมีให้พร้อมนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะตามมาเลยค่ะ มาดูนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ห้องเครื่องนะคะ สังเกตได้ง่ายง่ายเลยนะคานทั้งสองข้างของเขานะยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตาสัญลักษณ์มอกนะคะอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มให้ดูใกล้ๆก่อนเลยน็อตนะคะ ทุกตัวยังอยู่ในสภาพเดิมๆยังไม่มีการไขนะคะ ลูกค้ารถคันนี้เนาะเครื่องยนต์แห้งสนิทน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ลูกค้ารถเรานะคะไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะกอไม้ไม่มีแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับคลิปนี้คะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์แหม่มโดยตรงนะคะ เบอร์แหม่มค่ะ 080 ค่ะ 403 0163 นะคะ ลูกค้าหรือนะคะจะมาพบกับแหม่มได้นะคะ ลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย 68 นะคะ ลูกค้านะคะบริษัทเราเปิดทำการทุกวันนะคะตั้งแต่ 8 โมงนะคะ ลูกค้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ลูกค้าเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มลืมบอกไปนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีขอเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรืออะไรก็ตามขอให้มีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าตรวจสอบได้ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ก็ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ